เออมึงเคยมาเยี่ยมไข้ลูกเฮ้ย
เออ
เป็นทอยอีกแล้ว EP 6มาแล้ว EP 6 EP 6
EP 6ไม่เยินเยอะ
เขามีแค่8ตอนนะจ๊ะ ถ้าเป็นซีรีส์จีนนี่วู้
หมอคนนั้นดูเซ็กซี่ดีนะ
คืออะไร
คอมเมนต์ เขาดังแล้วไง อุ๊ยยังใช้ iPhone เก่าอยู่เลย
ข้าวเช้าเขาอิ่มบนนั้นกินข้าวกับผักดอง
นายมองแผนกเราในโรงพยาบาลนี้ ว่ายังไงบ้าง
ติดลบ มองแล้วเสียสายตา
อันนี้สวัสดิการ
เราต้องหลอกคนผีสู่ก็นั่นแหละ
นี่ก็คือ
ในสถานการณ์แบบนี้ถ้าอยากจะอยู่รอด เราต้องทำยังไง ก็ต้องหาเงินนะครับ มันดีเหตุ
เห็นไหมพระเอกกำลัง
พอเป็นแบบนี้ก็จะแกล้งเราตามอำเภอใจไม่ได้
สร้างสื่อให้ตัวเองอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหม
ครับ ที่จะพูดก็คือ ฉันคือแดนศักดิ์สิทธิ์ของ ศูนย์อุบัติเหตุ เพราะมี
ชมตัวเองเวอร์
หญิงนักบุญ
กำลังทำให้แผนก
ดัง
อุบัติเหตุมีแสงขึ้นมาคนจะได้มาสนใจเยอะ
ได้เห็นแบบนั้น
ทำดีเราต้อง PR เด้อ
อืม
ปั๊มเพิ่มงบเหรอให้พระเอกใช่ไหม
เพิ่มคนปะ
เพิ่มอัตรากำลังเงี้ยเหรอ
เออ
โธ่ก็ผมยุ่งนี่ครับแค่อยากให้มันเสร็จเร็วๆยินดีด้วยครับ
นี่ได้งบเพิ่มแล้วจ้
ผมโอเค
ยินดีด้วย
า
ไว้ได้คนเพิ่มค่อยยินดีทีหลังก็ได้นะครับผอ.เอาไว้ก่อนก็ได้
เอาเรื่องหาคนเพิ่มนั่นมาลง
คืนนั้นน่ะก็คือได้ยอดถล่มทลายไปแล้ว
อ๋อหมายถึงการบริจาคใช่ไหม
ใช่ใช่การบริจาคเพราะคนไทยไม่
อย่าลืมนะคะการบริจาคเข้าโรงพยาบาลสามารถลดหย่อนภาษีได้นะคะ
แพ้ชาติไหน
อยากให้เราสนับสนุนเต็มที่
เดี๋ยวหมอดมยาคนนั้นก็ต้อง
ต้องมาอยู่ทีมพระเอกแน่นอนฉันมั่นใจ
มาอยู่ด้วย ทีมคนดี
แต่ก็นั่นแหละแค่งบขาดดุลก็ทำให้ฉันเป็นบ้าแล้วเนี่ยรู้ไหมอาทิตย์ก่อนเขานั่งหอไปกี่ครั้ง5 ครั้งเลยนะ5 ครั้ง
หนึ่งอาทิตย์นั่งฮอไป5 ครั้ง
โอ้ยนี่คุณแพ้ของเขา
เหมือนได้ข่าวว่าฮอเฮลิคอปเตอร์ใช้น้ำมันเปลืองมากนะ
ขึ้นทีหนึ่งน่าจะเป็นแสนปะ
ค่าจ้างนักบินนี่
เออ
พี่ว่ามันคล้ายๆเราก็คือเราเสียงบไปเท่าไหร่ไม่ใช่ว่าเราจะเบิกจากรัฐบาลได้เท่านั้นนะ
อืม
โรงพยาบาลแบบจ่ายไปเท่าไหร่
ผอ.ในอนาคต
ก็อาจจะได้จากรัฐบาลหรือส่วนกลางไม่ใช่รัฐบาลดิส่วนกลางแล้วกันออกมาแค่นิดเดียวคือก็เลยติดลบโรงพยาบาลก็ติดลบ
แต่เป็นตำแหน่งหัวหน้าฝ่ายควบคุมที่อันตรายต้องตัดคนที่ได้เงินเดือนเยอะที่สุดไปแทนที่จะให้บัญชีติดลบอย่างเช่นหัวหน้าฝ่าย
อืม
อันนี้เขาเป็น หัวหน้าฝ่ายอ้าว
ผมรู้ดีเลย
เขาเป็นหัวหน้าองค์กรแพทย์พี่เดาเพราะว่าในนี้เขาเขียนว่าเขาเป็นหมอ
อย่างเดียว
infectious เป็นหมออายุรกรรมแผนกติดเชื้อ
ฉันไม่ติดลบแดงหรอกนะ
น่าจะเป็นหัวหน้าองค์กรแพทย์ ส่วนพ่อใหญ่เสื้อดำคือผอ.
ใช้ไปแล้ว
ส่วนพ่อใหญ่นี่คือหัวหน้าภาคศัลยกรรม
ทำไม ต้องเช็ดมือให้ด้วยเลยล่ะไม่ประทับตราเพิ่มงบให้แผนกอุบัติเหตุและก็ยอมรับแล้วก็เมอร์วิน
โอ้โหจริงเหรอครับอนุมัติแล้ว
ก็เห็นเห็นอยู่ต้องอนุมัติแล้วสิ
โล่งอกไปทีผมว่าจะมาคุยเรื่องนี้อยู่ครับ
โล่งอกเหรอ
ฮอออกอีกแล้วครั้งที่
เวรนั่นมันขึ้นหอไปอีกแล้วเหรอ
ขึ้นฮออีกแล้ว
บ้านะ เน่ อย่าให้เสียงหอมันดังมากนะได้ไหม
ชีวิตเราจะเป็นอย่างนี้ทุกวัน ได้เหรอ
ฝากเรื่องผ่าตัดด้วยนะครับ
เขาอาจจะชอบ
ครับขอบคุณครับ
ความตื่นเต้นเนาะ
นี่นักบิน
เดี๋ยวผมติดต่อญาติเองครับ ไปเวชระเบียนแล้วขอข้อมูลผู้ป่วยด้วย
เรื่องนั้นทีมแพทย์ต้องทำไม่ใช่เหรอ
ช่วยได้ก็ช่วยกันนะ หน้าที่หมอก็จริงแต่เขาแทบไม่ได้นอนแล้วนะไป
นะนะ
เขากำลังจะเล่นเรื่องอะไร
เขาทรงผมโอปป้าเหมือนกันนะเนี่ย
ขอใช้โทรศัพท์แป๊บนึงนะ
เขาหล่อนะเนี่ย
อืม
คนขับเนี่ย
จริง
เบอร์หนึ่งเตรียมผ่าเปิดทรวงอก
ครับทราบแล้วครับ
โทรโคบ่อยมากเนาะโรงพยาบาลนี้อ่ะ
นี่หมอพัก
ครับ
ทำจนยาวทำจนชิน
ความดันเขาต่ำผ่อนคลายกล้ามเนื้อให้ช้าที่สุดนะ
หมอย้ายมาอยู่นี่เลย
หมอพักเหรอ
หมอดมยา
เฮ้ย
ย้ายมาอยู่ด้วยกันเลย
ทำไมไม่เรียกผมว่าหมอยานบ้างอะ
เงียบเถอะนะหุบปากแล้วฆ่าเชื้อไป
ไม่จำ
อยู่ต่างประเทศสครับ
สอท่อเรียบร้อยจะดมยาเลย
เห็นไหม คนนั้นอะใส่หมวกถูกอยู่นะแล้วทำไมนางเอกถึงใส่หมวกแบบ
ผ้าเช็ดมือ
ผมโผล่มาอย่างเงี้ย ฉันงงผมมันต้องเก็บเข้าไปใน
ไหนดูใหม่ดิ
นี่หมดนะ มันต้องใส่แบบนี้ไงแต่นางเอกอะ
เดี๋ยวดูสิ
ผมโผล่มาครึ่งนึงเลยค่ะเหมือนเป็นหมวกเป็นเครื่องประดับอันนี้
อะไรเนี่ย
สครับใหม่สครับใหม่
เออคือว่าฉันชื่อแอกเนสนะ
ใครเขาถามชื่อเธอเหรอ
อันน่ะ
ฉันเพิ่งมาใหม่ค่ะ
เธอกำลังจะดุทำทรงดุ
มันต้องเป็นอย่างนี้ทุกคนต้อง
เขาไม่รู้เรื่องมางั้นเหรอ
อะไรนะถ้อยอาศัยกันนะ
ถ้อยทีถ้อยอาศัย
อืมไปหาดุหมดอย่างเงี้ยเขาก็ไม่มีใครอยากทำงานด้วยเด้อ
ไม่มีใครอยากมาอยู่แผนกเรานะ
อืมถึงแม้ว่าเขาจะ
โดยเฉพาะวอร์ดฉัน
เออ
พยาบาลออกเยอะมากงานหนัก
อ้าวพี่
อืม อยู่นานแค่ไหนแล้วลูกถึงออกจากโรงพยาบาลได้แล้วเนี่ย
ไปขอบริจาคใช่ปะ
ผมขอให้หมอช่วยรับผิดชอบดูแลคุณเป็นพิเศษ
มีการ ไปส่องดู
หนัง comedy
อ๋อดูแลอย่างดี
หัวหน้าดับเพลิง แล้วทำไมพี่ไปอยู่กับเขาได้
หัวหน้าดับเพลิงเหรอ
ลางสังหรณ์ไม่ค่อยดีเลย ไม่ดีจริงๆ
หัวหน้าครับ
คนนี้ก็ต้องเป็นคนเด่น
อืมคนนี้ก็เด่น
ทำไมซีเรียสขนาดนั้น
ไม่เอาผมไม่อยากไปอ่ะ
แผนกกุมารเวชคำตอบของคนไข้คนนี้ใช่ไหม
โดนย้ายไปทำงานที่อื่นอย่างเงี้ยเหรอ
สงสัยขอไปที่อะไรก็ได้หรือเปล่า <laughs> ขอไปที่อะไร
โรคก็ไม่แย่
ใจร้ายมาก
ก็ให้พระเอกทุกครั้งหรือเปล่า
คือมีคนตกเขาที่เขาบุกฮันครับและบาดเจ็บหนักที่ศีรษะ
เออ
เอาอีกแล้วเกาหลีนี่เขาขึ้นเขาบ่อยนะไปเก็บเห็ดหรือเปล่า
ไม่นักเลงเตรียมฮอเลย แต่ไม่ได้นะครับ พูดบ้าแหละ ไม่ได้หมายความแบบนั้นครับผม
เป็นกิจกรรมของ ผู้เฒ่า
รักษาด่วนแล้วรีบติดต่อกู้ชีพหัวหน้าอาจารย์ฟังนะครับ
หรอ ผู้เฒ่าบ้านเราก็ขึ้นไปเก็บเห็ดอยู่ป่าอยู่เด้
เขาผม
ผู้เฒ่าเราไม่มีเสื้ออันนี้เขาปีนจริงจังออกกำลังกายเขาจริงจังไปเที่ยวใช่
อ๋อเหรอ hiking เหรอ อืม ไม่มีนักบินจ้า
ครับทีมกู้ชีพฉุกเฉินส่วนกลางครับ
สีเสื้อแบบดับเพลิงอะไรอย่างเงี้ย
มีคนเจ็บที่เขาบุกฮันคุณส่งฮอมาไม่ได้เลย
นาน
ตอนนี้วินาทีเดียวก็มีค่ามัวทำอะไร
ตอนที่หนูไปเกาหลีน่ะ ตามป้ายรถเมล์อ่ะลุงป้านะอามาต่อแถวขึ้นรถเมล์เพื่อจะไป
อนุญาตตรงไหน ถึงจะได้ยินเรื่องของคุณแล้ว
hiking
จริงเห
ก็ต้องรอบ
อุปกรณ์เขาครบ
รอ
ที่ผ่านมามีใบอนุญาตขับฮอหรือเปล่าครับ
เซ็ต
ไม่มีใบอนุญาตแล้วจะขึ้นบินได้ยังไง
นะเห็นไหมพระเอกบอกว่าไม่มีนักบินฉันก็ขับได้อะไรอย่างเงี้ย
คุณรีบส่งฮอไปเดี๋ยวนี้เลย
อืม แต่ว่าถ้ามันมีปัญหาก็โดนไง
โดน อ่ะแล้วเราจะไปช่วยคนป่วยยังไงอ่ะ
คุณบ้าอะไร ฮัลโหลนี่อาจารย์ครับไอ้เวรอาจารย์ครับแกมึงอยากตายใช่ไหม อย่าพูดคำหยาบครับห้ามพูดคำหยาบ
ไม่จริงอาจารย์ฉัน อุ๊ย
งั้นคุณก็ต้องเอาลงมาให้ได้ใช่ไหมล่ะ
อืม
ความดันอยู่ที่ 80 50
ความดันตกช็อก
ถ้าเกิดว่าพวกเราใช้รถแทนจะเข้าไปได้ไหมครับ
อ๋อครับมาได้อยู่ครับเราจะหาทางพาเขาออกมาตรงทางขึ้นเขามาให้เร็วที่สุดนะครับ
ครับทราบแล้วครับ
เขายังชั่วมีทางรอด
นี่ พูดเองเออเองแล้วจะไปยังไงนั่งแท็กซี่ไปเหรอแล้วจะเอาคนเจ็บขึ้นแท็กซี่มาด้วยเลยหรือยังไง
อ้าวโรงพยาบาลนี้ไม่มี ambulance เป็นของตัวเองเหรอ
มีรถพยาบาลไหมครับ
มันต้องมีปะ
รถพยาบาลครับ
ลืม วะนะ วะนะ
เบนซ์นะ
ไม่มีเวลาแล้ว
ambulance เขาเป็นเบนซ์
ไม่เข้าใจแล้วแล้วรถโรงพยาบาลปกติไม่ได้เหรอ
ปกติก็มีไง
อืม เฮ้ยมันต้องมีรถที่เหลือไว้อยู่แล้วปะ
มันต้องมีอยู่แล้วปะวะโรงพยาบาลหนึ่งอ่ะต้องมีต้องหลายคัน
เออ
ฉันทำไม
มัน
ไม่ไป
เพราะว่า
ใครมีความรู้เรื่องการแพทย์เกาหลีบอกฉันด้วยฉันงง แล้วอย่างมันมีคนขับรถ
เออมันมีคนขับเธอจะทำทุกอย่างเองไม่ได้
มีพอขอรอช่วยขับ
มันมีธงมีทีม เขาบอกว่าไม่มีก็คือไม่มี
ซันนี่ก็ขับมาแล้ว เธอจะใจเย็นกับฉันสักหน่อย
ร้องหลบลิขสิทธิ์ อย่างไกลแน่เลยอ่ะอยากจะเอาลงมาได้
มันต้องไม่ง่ายเนาะ
โอ้ยไม่ได้มานานของหายหมดแล้ว
เพราะ EP นี้มันต้องยาก
นี่ดูสิมันต้องมีบุคลากรมาด้วยปะ
ใช่มันมีทีมไม่ได้มากันหมอสองคนโรงพยาบาลหนึ่งคนบ้าหรือเปล่า
เออ หมอต้องไปแล้ว เดี๋ยวเขาเอา อุปกรณ์ตามอันนี้คือหมอต้องทำทุกอย่างเลย หมอเอ้
นี่ไงเขาลงมาง่ายอยู่แล้วเรียกพี่เรียกฮอแต่แรกทำไม
ย เออถ้างั้นไม่บอกแต่ละ เออพี่เรียกฮอทำไม อันนี้ใครผิด
เนาะ
ไม่มีเวลาแล้ว
เขาอยากให้ถึงการรักษาเร็ว
เออ
เดี๋ยวผมขยับรถให้นะครับ
บตองจ้า
สรุปว่าโรงพยาบาลนี้ก็มี ambulance อยู่แล้วและในเรื่องคือ หรือว่าปกติมันเป็น ambulance ส่วนกลางของประเทศเขาเหรอวะ
ครับเท่าไหร่ครับหาไม่เจอตัวครับ
ไม่แต่มันมีเคสก็คือ
แล้วก็ไม่ได้
มันก็ต้องเข้าส่วนกลางปะหมายถึงว่ามันก็ต้องถูกเอาไปใช้ได้มันไม่เหมือนฮอปะ
เลยอาจารย์ โชคดีที่ไม่มีบัตรเสียหายอาจารย์ หายใจ
มันก็เอาไว้รับส่งคนไข้อยู่แล้วเปล่า
อืม ตรวจม่านตาแล้วค่ะว่าเท่ากันไหม
ข้างขวาก็ไม่ตอบสนอง
ตอบสนองต่อแสงไหม
แย่มากเลย
ถ้ามันไม่ตอบสนองหรือไม่เท่ากันแสดงว่ามีเลือดออกในหัว
ถ้าสมองเสียหายทำอะไรไม่ได้แล้ว
เอาอีกแล้วเหรอ
ถ้าเป็นแค่ชั่วคราวเพราะว่าเลือดออกในสมองก็ยังมีบ้าง
เอาอีกแล้วคุณพี่จะ
คุณพี่เอาอีกแล้ว
ฉันว่ามันต้องมาคนละโลกคุณพี่จะไม่เฉาะหัวแน่นอนคุณพี่ต้องมาอีกโลกหนึ่ง
เออเออ คุณพี่จะไม่มาโลกซ้ำ
รีบๆกดหัวแล้วก็ฆ่าเชื้อ
เอาอีกแล้ว
ต้องเริ่มผ่าตอนนี้เลย
อ๋อเดี๋ยวก่อนนะครับ
เอาอีกแล้ว
ผ่าเหรอ
รอบที่แล้วเจาะบนเฮลิคอปเตอร์
วิ่งอยู่นะครับ
อืม
รอบนี้เจาะบน ambulance
เธอไม่ต้องตกใจเธอไม่ต้องตกใจ
ถึงแล้วจะได้เจอเลย
เอา
รอบนี้พระเอกปรึกษาหมอศัลยกรรม
มีทั้งหลายฝ่าย
ระบบประสาทรอบที่แล้วทำเอง
อืม แมน
อ๋อเจาะแล้วไม่มีเลือดแสดงว่ามีสาเหตุ
แย่มาก
ลองแล้ว
อื่นที่ทำให้หัว
จะเริ่มผ่าก็ยังมีโอกาสได้
ให้ ม่านตาไม่ตอบสนองแสดงว่ามี
อืม
บวมใหญ่
อย่างอื่น ฉันว่า กระดูกสันหลังมีปัญหา
เอาแล้ว Fast and Furious แล้ว
ไม่รู้ เคสนี้มันเป็นอะไรวะเพราะว่าถ้ากระดูกสันหลังมีปัญหาทำให้ความดันตกก็ไม่เกี่ยวกับรูม่านตา
ดีแล้ว
ชีพจรยังดีเบอร์หนึ่งฆ่าเชื้อเร็วลองเท่าที่เราทำได้
มันอาจจะมีเลือดออกข้างในไงออกถ้ามันออกข้างในอ่ะส่วนแกนกลางสมองแถวๆนั้นอ่ะมันก็เจาะตรงนี้มันก็ไม่มีเลือดออกมันต้อง
คนไข้ไว้เลย เบอร์หนึ่ง
อืม
เราพยายามแกล้งตายแล้วได้อะไรคนอื่นเขายอมแพ้กันหมดแล้วยังไงล่ะ
เปิด กะโหลกเลย
มันจะต้องมีสักเคสที่ได้ขึ้น MM อะไรอย่างนี้แน่ๆเลย
ฉันว่าขึ้นทุกเคสนะเคสพระเอกคนเนี้ย
ใช่เลยครับอาจารย์ เมื่อไรจะหยุดโทษเฮลิคอปเตอร์สักทีเนี่ยทุกอย่างอยู่ในมือเรา อาจารย์พูดเรื่องนี้ก็ดีครับขอแค่เขาให้ใช้ฮอคนไข้ก็มีโอกาสรอดแล้วนี่ครับ ยังไม่ยอมหุบปากอีก
ก็มันไม่มีทางเลือกหนูตอนนี้มันอยู่ตรงนี้แล้ว
รู้ไหมเวลาที่นายเอาแต่บ่นคนไข้ก็ยิ่งใกล้ความตาย หุบปากแล้วก็จับคนไข้
ก็เขาไม่ยอมให้ฮอเราทำไงอ่ะ
ต้องเจาะเพิ่มอีกรู
อ่ะเจาะรูเจาะซ้ายเจาะขวาดูลูก
ทำได้มากที่สุดเท่าที่ หมอเขาจะพิจารณาว่ามันสมควรทำได้
เพราะว่าตอนนี้คนไข้ล่อแร่แล้วค่ะ
เออ
เขาซ้อมจากหมอสมอง
แต่ต้องแบบมันอะไรนะมันต้องไม่ดูฮามคนไข้เกินไป
เนี่ยรอบนี้ คนไข้ยังไม่ยังหัวใจยังเต้นอยู่เขาก็มีเวลาเรียกหมออีกแผนกอื่นมาช่วย
อืม
โดยคุณลุงเหรอ
ให้มันรู้ซะบ้างว่าโรงพยาบาลนี้มีหมอหลายแผนก
อาจารย์หมอมาเองเหรอครับผมรอโอกาสที่จะช่วยคุณ
ไอ้ทรงดูแบบภูมิฐาน
ครับ อ๋อเพราะอย่างนี้นี่เองขอบคุณมากเลยครับ
วิผมรอโอกาสที่จะช่วยคุณ คือหมายความว่ายังไง
ประสาทสั่งการมีปัญหา เปล่า
หนูมาเดากันว่าโรคคนนี้เป็นโรคอะไร
ต่อให้สูงขึ้น
เขาจะเป็นเจ้าชายนิทราเหรอ
EP นี้จะมีอะไรจะมีการวีนของญาติไหม
ตอนนี้คนไข้
อืม
นอนหลับเป็นเจ้าชายนิทรา
เจ้าชายนิทราทั้งที่เอ็กซเรย์แล้วไม่เห็นอะไร
ทำอะไรไม่ได้เลยเหรอคะ
ทำเรื่องเหลือเชื่อทุกอย่างเพื่อช่วยเหลือ พยายามทำทุกวิถีทางเพื่อให้คนไข้รอดตาย
อ้าว แล้วหมอดีๆไปอยู่ที่ไหนมา
คุณต้องมาตั้งแต่ EP
ปล่อยให้ผจญภัย
แรก เห็นไหมหมอดีๆน่ารักน่ารักมีไอ้นี่ก็แอบฟังชาวบ้านตลอดเลย
ฮอไม่ยอมบินงั้น
หอไม่ยอมบิน เธอจะช่วยอะไรหรอ
เธอจะไปแบล็กเมย์ผอเอ้ยหัวหน้าองค์กรแพทย์แน่เลยนักบินถึงไม่ได้บิน
อืม
มีเอี่ยว100%แน่
นั่น
เขาเป็นคนดีแล้วเธอ EP นี้เขาเป็นคนดี call center
ครับ
คุณมีพัสดุ
ตอนนี้เฮลิคอปเตอร์ไม่ยอม ถ้าหอไม่บินคนไข้ก็น้อยลง ถ้ามีคนไข้น้อยบัญชีก็จะติดตัวแดง
อะไรนะ
เข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหมคะ
หัวหน้าฮัน พูดอะไรเหรอครับ
ปลอมตัวไม่เนียน เจ้าฮะ ทัดดาวบุษยามากปลอมตัวไม่เนียนเลย
เขาบอกว่าอะไรนะถ้าอะไรถ้าไม่ยอมบิน
หัวหน้าจองแผนกเลือดบอกว่าเขาขับรถวนไปมา
ศูนย์รวม
ไป
ศูนย์รวมตัวร้าย
หมอแพ็ค
คนไข้จะเป็นจะตายไม่สนใจแค่โดนด่านี่ดิ้นเลย
ไอ้เวรนี่แกอยากตายจริงๆใช่ไหม
พระเอกอุ้มหัวหน้าทุ่ม
นั่งเฉยๆอยู่ตรงนั้นแหละเพื่อตัวคุณเอง
มวยปั้มมาก
คุณหมอที่นี่ตลอดนะคะ
มันจะต้องมีซีนแบบ
ระบายแบบนางเอกพระเอก
ระบายอารมณ์อะไรอย่างเงี้ยหรอ
มาตรงนี้แล้วก็ ไอ้พวกลูกหมาแหกนรกมา ทำไมชอบตะโกนใส่ฉันกับแมงสัตว์วนอยู่เรื่อยเลย โอ้ยช่างเถอะเป็นคนดีนะ
ห้องกลุ่มความลับก็คือห้อง
เออ ห้องครัว
เมื่อกี้
แม่ครัวคุมความลับ ปกติอะ
ซีนใครเครียด
เราจะดูแต่หนังตลกเอ้ยความตลกแล้วก็ความหดหู่ไม่ค่อยชินกับซีนอะไรแบบเนี้ย
อืม
ปกติซีนแบบนี้คือฉันกด skip
ทำตัวบ่ถูก
ฉันทำตัวไม่ถูกว่าฉันต้อง react ยังไงเพราะว่าเป็นคนไม่ดูหนังที่แบบโรแมนติกหรืออะไรอย่างงี้
โรแมนติก
แค่คิดถึงเคสผ่าตัดพวกนี้พี่เหนื่อยล่วงหน้าแล้วฟากพอมาดูซีนแบบนี้กูทำไมกูเซ็ตเยอะขนาดนี้ ซึ้งอีกแล้ว พี่ตามคนไข้มาเพิ่มได้ไหม บอกว่าหมอมีไฟอีกแล้วพรุ่งนี้เซตไว้6เคส ตามคนไข้เพิ่มให้หมอหน่อย
ถามทีมด้วย
พรุ่งนี้หมอพิศ
ถามทีมด้วย
พรุ่งนี้หมอพิศลาจะเซตเพิ่ม
อืมหมอจะผ่าถึงเช้าหมอมีไฟ
มีไฟอีกแล้ว เออ โดนด่าคักกู
หรือว่าเขาจะดูออก เพราะว่าฉันบอก
อ๋อ หัวหน้าเรียกเหรอ
ต้องกำจัดแพ็คคังยอกให้ได้
คุณพี่ไม่รู้ว่าคุณพี่มีหนอนแล้วค่ะ อยู่ในห้องทำงาน
นายรู้อดีตของไอ้เปรตนั่นใช่ไหม
เอาแล้ว มันด่าอาจารย์ไว้มันเลยไม่กล้าสู้หน้าอาจารย์
เมื่อกี้ผมผิดเองครับ ที่ผมถอดใจกับคนไข้คือ
สรุปเรายังไม่รู้เลยว่าเขาเป็นอะไร
เคสเมื่อกี้เป็นอะไรไม่รู้เลยก็คือ
ทำไมเราต้องทุ่มเทให้กับความตาย
follow up รอ follow up CT คือเขาจะบอกว่าเคสเนี้ยมาถึงช้าแน่เลย
อืม
วันนั้น
อืม
พ่อฉันนอนหายใจรวยรินใกล้จะตายแล้ว
เขาเลยบอกว่าตอนเอาลงมาไม่มีอะไรแต่เขาอยากขึ้นไปช่วยข้างบนให้ได้เร็วก่อน
ไม่มีโรงพยาบาลไหนรับรักษา
stable ก่อนแล้วค่อยลงมาไม่มีปัญหา
มาก
ฉันก็เคยเป็นแบบเธอพระเอกฉันน่าจะไปหาหมอจิตแพทย์
ฉันก็ช่วยทั้งหมด แต่ที่ตาย
อืม
จนหมอจิตแพทย์บอกว่าพี่ฟางคะ
ถูกยกเลิก ฉันก็เลย
บางทีที่พี่ฟางทำอยู่เนี่ยพี่ฟางอาจจะช่วยคนไข้ได้แค่ 30% แต่อีก
สัญญาว่าฉันจะตัดใจกับคนไข้ที่อยู่ตรงหน้า
70% คือคนไข้ช่วยตัวเองเพราะฉะนั้นอย่าคิดว่าหมอกำลังจะปลอบฉันว่าอย่ามโนว่าตัวเองมีค่าขนาดนั้นแล้วเอามากดดันตัวเองจนตัวเองเป็นโรคเครียด
ฟังดูอ่อนไหวไปหน่อย นายก็ต้องหาเหตุผลของนาย ต่อให้ถูก
ซีนนี้อีกนานไหม
การที่นายจะเดินไปโดยไม่หาเหตุผล
มันไม่ตลกเลยสิ EP เนี้ยมันมาในแนวแบบจรรยาบรรณหรือว่าการฮึดสู้
มันยากเกินไป
<laughs> หมอฟางกดจากคลิปแล้วจ้า
เอาละนั่งเถอะ แล้วก็รีบกินข้าวฟางเตรียมไว้นานของนายแล้ว
เราคือเรารู้แล้วไงว่าเขาเป็นคนดี
เดี๋ยวเขาก็มีไฟ
เราไม่ต้องฟังเยอะอืม
เมื่อกี้ที่ทำมาทั้งหมดยังไม่มีใคร
หรือไม่บอกให้นายเลือก
เปิดรับบริจาคเลยนี่
อืม
ก็คือบังคับให้เพิ่มงบให้แผนกพระเอกแต่ไม่มีเปิดรับบริจาคเหมือนประเทศเราเนี่ย
คนที่ถูกแทงขนาดนี้
เออหรือเขาอาจจะมีแบบกฎอะไรอย่างนี้หรือเปล่าเอะอะอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
นี่อ่ะเปิดแปรพักแล้ว
ผมไม่บอก
เออ
น่ารัก
นายคิดจะล้อฉันเล่นงั้นเหรอ
ผมทำตามที่พี่บอกให้เลือกข้างดีๆเขาช่วยลูกสาวคนเดียวของผมถ้าไม่รู้บุญคุณผมจะเป็นคนแบบไหน
น่ารัก
คนที่รู้จักกัน20 ปีไม่เคยมาเยี่ยมลูกผมสักครั้ง
เออมันเคยมาเยี่ยมไข้ลูกกูเลย
เออ
เคยถามไหมลูกกูดิชาร์จหรือยัง
เออ อืมเพราะว่าเดินผ่านหน้าห้องไปนี่
จริงๆใช่
มันได้อย่างนี้เขาเป็นคนดีแล้วเธอแผนกศัลยกรรมเขาต้องรักกันปรองดองกัน
ถ้างั้นผมขอตัวก่อน
โรงพยาบาลหรือห้าง
หมอดมยามาแล้ว
หัวหน้าครับ เออ
แสดงว่าเขาต้องเป็นลูกหลานคนเส้นใหญ่หรือเปล่า
โอ้โห
ใคร
ดูสิครับ
ดมยาเมื่อกี้
ดูแล้วค่อยมาคุยกัน
ก็เขาสวนแถวนี้ไม่ใช่เหรอ
เขามาทำอะไรเขามาทำอะไรที่ห้องผอ.
แล้วมันจะ แล้วมันเคยมีฉากที่คุยกับใครสักคนอ่ะที่เราจำไม่ได้อ่ะหมอดมยา
เขามีให้เราตรวจสอบเรื่องนี้นะครับ
ที่คุยกับผู้ใหญ่
คุยกับคนนี้แหละคุยกับพ่อใหญ่ผ
เรื่องแบบนี้
แสดงว่าต้องเป็น
อ. นี่แหละ
ควรจะเป็นขนาดนั้น
คนมีเส้น นี่ไงรถเยอะแยะ
แต่ว่ารถพวกนี้เป็นรถของกู้ภัยไง 119 ไม่ใช่รถโรงพยาบาลออกไปรับ
คนไข้ถูกแทงค่ะแผลยาวประมาณ 15 เซน คนไข้ยังมีสติอยู่แต่มีดแทงเข้าไปลึกมาก
Neck injury เป็น feel ที่พี่ เกลียดมากเพราะว่ามันน่ากลัวมากเธอเวลาหมอศัลยกรรมที่จะต้องจัดการ
รีบผ่าตัดกันเถอะ
อุบัติเหตุแถวแถวคออ่ะมันน่ากลัวมากเพราะว่า มันอยู่ใกล้กับหลอดอาหารแล้วก็เส้นเลือดใหญ่มีโอกาสเสียชีวิตสูงมากมันเป็น feel ที่แบบ
หนักใจมาเป็นปีโล่งสักที
กรี๊ดอ่ะฉันจะต้องกรี๊ดก่อนผ่าตัดอ่ะเพื่อทำสมาธิ
ดีจัง คุยเรื่องศูนย์อุบัติเหตุ มีผ่าตัดด่วนนะครับ
นี่บ้านี่อะไรนี่ เน่
อืม
เน่ ห้ามไปนะ
ห้ามชีฟเดนไปอาจารย์ห้ามเดนไปช่วย มันไม่มีใครเลวแบบนี้หรอกฟางทุกคนต้องไปช่วยคนไข้อยู่แล้ว
งงเออ ทุกคนต้องทำงานประสานกัน
น่าโดนแทงคอ neck injury
หลีกไปแล้ว
น่ากลัวมาก
ก่อนครับ
เฮ้ย
มารผจญเยอะมาก
เราได้รับคำสั่งห้ามคุณหมอแพ็คคังคยอกเข้ามาในโรงพยาบาลครับ
มันต้องรู้จุดอ่อนแล้วแน่เลย
ทำไม
ฉันบอกแล้วคนที่ขึ้น MM บ่อยแบบพระเอกเนี่ย
ขนาดนั้นเลย
จะโดน
อืม เขาจะคิดว่าเป็นการแบบดูฮามคนไข้
ดูฮามคนไข้
เขาจะคิดว่ามันเสร็จแน่
นี่ไง มันไปหาเรื่องไอ้หัวหน้ามันไปหาเรื่องมันไปชงญาติคนไข้ให้ฟ้องร้องพระเอก
ให้ เออไปชงญาติคนไข้ อืม โอ้โห
หัวหน้าฝ่ายเขา
เรื่องนี้ต้องถึงรัฐมนตรีแล้ว
คนกำลังจะตายลูก มันไม่ได้มีทีมนี้ทีมเดียวนะ
ช่วยหลีกหน่อย
แต่ neck injury อ่ะมันต้องเอาคนเก่งๆมาเข้าจริงๆนะฟ้าเพราะว่าถ้าหลอดอาหารฉีกแล้วมึงเอ้ย
ยังไงนายก็ต้องเข้าไปทำซีทีให้ได้ นายเข้าไปได้นี่
อ่ะ
ใช่ไหม
อ่ะ
ถึง
ผมเหรอครับ
เกิดตำนานเบอร์หนึ่งแล้ว
หนูจบศัลยกรรมทั่วไปมาแล้วเราก็ผ่าตรงนี้ได้เพราะมันไม่มีเฉพาะทางคอจ้าเพราะฉะนั้นพระรองของเราผ่าได้แต่ก็จะกรี๊ดกรี๊ดเหมือนพี่เวลาจะเข้าเคส neck injury พี่จะกรี๊ดในใจเราว่ามาแล้วเคสยากมาแล้ว
เอาจบแล้วสรุป EP นี้ฉันยังไม่รู้เรื่อง
เอ้าค้างเลยว่ะแต่จบแบบ เหลืออีก2ตอนเท่านั้นนะจะจบซีซั่น1
เดี๋ยวเราค่อยไปดูเจอกันต่อ EP 7
ใกล้แล้ว